ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่เล่นบาสนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะเขียนบทความเสร็จนะครับก็เลยเอามา ทำคลิปต่อเลยนะครับสำหรับบทความก็ไปที่เว็บไซต์ของ กระผมได้นะครับที่ thai basketball dot com นะครับ จะเป็นในเรื่องของ how to ครับ off arm นะครับ นะครับวิธีใช้ off arm เวลาเข้าทำนะครับ off arm คืออะไรนะครับ off arm เนี่ยก็คือการใช้มือหรือแขนข้างที่เราไม่ได้เลี้ยงบอลนะครับให้เกิดประโยชน์ ที่สุดนะครับที่เราจะทำได้ใน ในการเล่นในการแข่งขันนะครับซึ่งมันเป็นจังหวะกึ่งกึ่งจะ เทาๆหน่อยคือเหมือนมันจะล้ำแนวดิ่งมันจะโกงมันจะแบบมีการคอนแทคอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็ ส่วนใหญ่ผมก็ยังไม่เห็น กรรมการหรือผู้ตัดสินเนี่ยจะ เป่าว่าผิดระเบียบอะไรสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเห็นนะแล้วก็ในการแข่งขันเนี่ยก็เห็นใช้กันบ่อยนะครับ ซึ่ง off arm เนี่ยมันจะมีเทคนิค อยู่ประมาณหลักๆอยู่ สอง สองอย่างก็คือ จังหวะแรกก็คือ เราอ่ะจะใช้กับ คนที่ชอบ hand check ใส่เรานะครับ hand check คืออะไรนะครับ hand check ก็คือเนี่ยคนที่แบบว่าชอบเอามือ ยื่นออกมาแบบว่า เช็คเราอ่ะเวลาเราจะข้ามเราจะเล่นอะไรเงี้ยนะครับปกติเราต้องยืนแล้วก็ยกมือขึ้นแบบนี้หรือกางแขนออกใช่ไหมแต่เวลาคนป้องกันเนี่ยเขาก็จะมีการ ยืนแบบเท้านำเท้าตามก็ตามทีเงี้ยแล้วก็จะมีมือยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งจังหวะที่มือยื่นออกมาแบบนี้เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะ active off arm ของเรานะครับโดยเทคนิคแรกเนี่ย เราจะเลือก คือเวลามันใช้การใช้ off arm เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง มือ เอ่อเขาเรียกว่าข้ามได้ทั้งด้าน weak side และ strong side นะครับทีนี้ คำว่า weak side ก็คือ เราข้ามไปฝั่งที่เป็นจุดอ่อนด้านอ่อนของเขานะครับ ด้านอ่อนคืออะไรคืออ่าอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็คือไปทางเนี้ย มันเป็นทาง weak side ของเขานะครับเพราะว่าเอ่อเขาจะไม่สามารถสไลด์ เอ่อสไลด์ตัวมาขวางเราได้เพราะว่ามันเป็นด้านที่คือคือเขาออกไปให้เพื่อนๆดูเอ่อดูที่กรอบสี่เหลี่ยมของผมนะเนี่ยเขาข้ามไปฝั่งเนี้ยเรายืนอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นตัวเอ่อมันก็พอเขาหลุดเราไปแล้วเนี่ยคนป้องกันเนี่ยมันหันไปมันก็จะไปชนกับหลังเขาแหละมันจะหลุดหลังไปแล้วก็คือเป็นเป็นด้านด้านที่ โจมตีได้ดีที่สุดนะครับ weak side นะครับ อย่างอย่างเลบอนในจังหวะเนี้ยเขาก็โจมตีด้าน weak side นะครับอ่าลองดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมอ่าแอรอนเบรนก็คือโดนเผาไปแล้วนะครับอัลฮอฟฟอร์ดก็โดนนะเขามาไม่ทันและสไลด์มาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเนี่ยเป็นฝั่งที่เหมือนแบบมันต้องหมุนตัวหรือว่าต้องหันหลังอ่ะนะครับ มันคือด้านด้าน weak นะครับ เทคนิคในการเเล่นฝั่ง weak เนี่ยคือเรา grab elbow นะครับ grab his elbow ก็คือให้เราเหนี่ยวตรงข้อศอกนะครับ เวลาที่เขาเช็คใช่ไหมครับ เวลาที่เขาเช็ค hand check ใส่เราเราให้เรากดลงไป ไม่ต้องดึงนะ ไม่ต้องดึงไม่ต้องกระชากอะไรแค่ แค่เอามือ off arm แล้วก็กดเอาไว้ตรงข้อศอกนะครับ แล้วก็แล้วก็กดเขาลงอย่างนี้นะ กดเขาลงแล้วเราก็ข้ามข้ามเข้าไปนะครับ เวลาเราเลี้ยงผมเลี้ยงมือขวาใช่ไหมอ่าเพื่อนๆดู ผมเลี้ยงมือขวาผมก็ใช้มือซ้ายเนี่ยกดนะครับ ผมใช้มือซ้ายกด แล้วก็ข้ามไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝั่ง weak side โดยการ grab his elbow นะครับ กดไปตรงข้อศอกเลยนะครับ ตัวอย่างก็คืออ่าให้ดูเลบอนนะครับ เห็นไหมครับเขากดไปตรงข้อศอกเห็นไหมครับ เพื่อนเพื่อนๆน้องๆจะสังเกตได้ว่าเนี่ยเวลาก่อนจะข้ามเนี่ยเขาจะมีการซีลนะครับ ปิดผนึกคู่ต่อสู้แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ แบบนี้นะ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือด้าน strong side นะครับ ด้าน strong คือด้านไหนคือเนี่ยด้านด้านที่อยู่ด้านในเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ด้านที่ strong คือคือเขาสามารถที่จะสไลด์มาดักเราได้ เพราะว่ามันเป็นฝั่ง strong เขาไม่ต้องหมุนตัว เขาไม่ต้องเอ่อทำการ turn turn ตัวเองเพื่อที่จะไปหาเราเห็นไหมครับเขายังสามารถสไลด์ต่อไปได้ โดยที่มันอยู่ในด้าน strong นะครับอ่าเทคนิคที่เราจะเล่นฝั่ง strong เห็นไหมครับ ว่าเขายังสไลด์ตามเรามาทันเนี่ยเนี่ยเขายังสไลด์ตามเรามาได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ย ตรงเนี้ยเขาบอกว่าให้เรา grab ตรงข้อพับนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ให้เราเอ่อเหนี่ยวหรือว่าหรือว่ากดไปตรงข้อพับแขนของคนที่ hand check ใส่เรานะครับ แล้วเราจะจะมีจังหวะข้ามเข้าไปนะครับ ถ้าเห็นตัวอย่างเนี่ยครับ กดไปตรงข้อพับแขนนะครับ อ่านะครับเนี่ยเนี่ยชัดเจนนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะเกิดมันจะเกิดการผนึกผู้เล่นแล้วเราจะมีพื้นที่เข้าไปเล่นในจังหวะที่ได้เปรียบนะครับ ไม่ได้บอกว่าเอ่อเนี่ยเห็นไหมจะมีคนเข้ามาซะเข้ามาซ้อนอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปจังหวะอื่นต่อนะครับ แต่การที่เราเล่นจังหวะแบบเนี้ยมันจะทำให้เราได้เปรียบในการข้ามเข้าไปนะครับ ส่วนสุดท้ายที่ผมจะเสนอก็คือเป็นในเรื่องของการผสมท่านะครับ ก็คือเรารู้แล้วว่าเราจะจะใช้ off arm ใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องไปฝึกต่อว่าเราจะสร้าง create spacing ของเราอย่างไรก็คือเราจะลอดขาไขว้หลัง crossover หรือว่าจะ in and out นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่าเนี่ยครับทำจังหวะ between the leg ก็คือลอดขานั่นเองครับ ลอดขาแล้วเห็นไหมครับ off arm ออกมาด้านด้าน weak side นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ weak side เหมือนกันนะครับ อ่า off arm เห็นไหมครับ เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงด้วย ขวาเคาะข้ามไปซ้ายเสร็จแล้วก็ off arm ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ทีนี้ก็เลี้ยงซ้าย เลี้ยงอ่าคนแรกเลี้ยงเลี้ยงซ้าย เลี้ยงขวาข้ามซ้ายนะครับ คนที่สองเลี้ยงซ้ายข้ามขวานะครับ แล้วก็ off arm แล้วก็ถึงห่วงนะครับ ซึ่ง เทคนิคพวกนี้เนี่ยจะจะทำให้คุณได้เปรียบนะครับ ในกรณีที่เราเล่น isolation หรือว่าการเล่นตัวต่อตัวก็ตาม หรือว่าคุณจะดวลกับเพื่อนเนี่ยตัวตัวเงี้ยเพื่อฝึก skill การตัดสินใจการจบสกอร์นะครับ แบบนี้ก็ลองดูนะครับ มันทำให้คุณ ได้เทคนิคที่ พวกมือเก๋ามืออาชีพเขาใช้กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะทำให้เราได้เปรียบนั่นเอง ผมก็เคยโดนนะ เวลาผมยืนผมเช็คเนี้ยมาพวกนักบาสฟิลิปปินส์ตอนนั้นเล่น เอ็น บี แอล อ่ะไอ้มาวินเนี่ยมันเหนียวผมแบบ เออ มันเอาผมอยู่ผมยกขึ้นไม่ขึ้นเลยคือแบบเออ พวกนี้เขาแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องไปฝึกนะครับ การที่จะกดแขนคู่ต่อสู้ลงได้เนี่ย เราก็ต้องฝึกนะ เพราะบางคนเขาก็แข็งกว่าเราเงี้ย กดไม่ลงเงี้ย ถ้าเรากระดูกมันไม่แข็งพอ เรากดเขาไม่ลงเงี้ยเขาก็เขาก็เขาก็เหนือกว่าเราได้ ซึ่งเราก็ต้องไปใช้เทคนิคอื่นต่อไปนะครับ ซึ่งก็ เป็น เทคนิค ดีๆนะครับ ที่ทำให้เรา จะเก่งขึ้นได้นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจหรือว่า อยากอ่านบทความนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ thai basketball dot com นะ ผมจะปักผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปอ่านมันมีบทความอีกเยอะเลยนะครับ หลายหลายเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปนะ ส่วนใครที่เข้าไปแล้วก็ไปตามค้นไปอ่านย้อนหลังได้นะครับ มีการใช้ลูกฮอป มีการโพสต์เล่น low post อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีให้อ่านให้ศึกษากันนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บไซต์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ